ปลูกต้นสักทองระยะชิดกับต้นไม้ชนิดอื่นจะดีไหมมาดูกันนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการปลูกต้นสักทองในระยะชิด ผสมผสานกับต้นไม้อื่นๆนะครับในสวนป่าผสมผสาน ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ตรงนะครับที่ได้จากการ ปลูกที่สวนของผมเองนะครับแล้วก็จากการสังเกตที่สวนอื่นๆนะครับ ซึ่งผมก็จะพบว่าการปลูก ต้นสักร่วมกับไม้อื่นๆนะครับในระยะชิดกันนี้นะครับมันก็จะมีผลเสีย เยอะเหมือนกันนะครับ เหตุผลนะครับที่บอกว่ามีผลเสียก็ข้อแรกก็คือต้นสักนะครับต้นสักทองเนี่ยเป็นต้นไม้ที่โตไวมากนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นดินร่วนนะครับ หรือดินร่วนปนทรายนะครับหรือดินที่มีความชื้น ตลอดเนี่ยนะครับ ต้นสักจะเป็นต้นไม้ที่โตไวมากนะครับ อายุ 2 ปีนะครับสูงประมาณ 4-5 เมตรนะครับ และอีกหนึ่งคือต้นสักนะครับจะมีใบใหญ่แล้วก็ใบเยอะนะครับ ดังนั้น ต้นสักอ่ะมันจะโตไวแล้วก็ใบเยอะดังนั้น พอเรามาปลูก ในระยะชิดกับต้นไม้อื่นๆนะครับต้นสักมันจะ บังแสงแดดกันหมดเลยนะครับทำให้ต้นไม้อื่นที่เราปลูกในระยะชิด กับต้นสักเนี่ยมันจะโตช้านะครับอันนี้เป็นข้อที่ เกิดที่สวนของผมเองนะครับแล้วก็จากการสังเกตในหลายพื้นที่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราปลูกในระยะห่างนะครับก็ไม่มีปัญหาครับปลูกได้แต่ถ้าเราปลูกในระยะชิดเนี่ยครับต้นสักเนี่ยจะมีผลทำให้ต้นไม้อื่นๆนะครับที่โตช้ากว่านะครับไม่โตเลยนะครับอย่างเช่นส่วนนี้นะครับ ต้นสัก อันนี้คือต้น พยุงนะครับเนี่ยพยุงปกติพยุงก็จะโตไวนะครับแต่พอมาปลูกคู่ต้นสักต้นสักมันจะโตมันจะสูงนะครับ พอมันสูงมันก็จะบดบังต้นพยุงทำให้พยุงนี่โตช้านะครับเห็นไหมครับนี่คือต้นสัก อายุ 2 ปีกว่านะครับสูงมากเลยนะครับ ส่วนต้นเล็กๆนะก็จะเป็นต้นมะค่าโมงต้นประดู่ต้นพยุงนะครับเนี่ยต้นเล็กๆนะครับจะไม่ค่อยโตเลยนะครับ ซึ่งปกติต้นพยุงเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่โตไวนะครับแล้วก็ ต้นสูงพอสมควรครับแต่พอมาปลูกกับต้นสักนะครับติดกันเนี่ยพยุงจะไม่ค่อยโตเลยนะครับ นี่อันนี้คือต้นพยุงนะครับ นี่ครับ ก็เลยพามาชมนะครับเพื่อเป็น ความรู้แล้วก็มาแลกเปลี่ยน กันนะครับก็เป็นประสบการณ์ตรงที่ผม ปลูกต้นสักร่วมกับต้นไม้อื่นนะครับถ้าปลูกในระยะห่างไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าปลูกระยะชิดเห็นไหมครับอันนี้คือต้น มะค่าโมงครับมะค่าโมงไม่โตเลยครับเนี่ยต้นสักโตไวมาก มะค่าโมงอายุ 2 ปีกว่าปกติมะค่าโมงเป็นไม้ที่โตไวนะครับแต่พอมาปลูกคู่กับต้นสักเนี่ยมันไม่ค่อยโตเลยนะครับเพราะว่าต้นสักมันจะสูงไวมาก ซึ่งส่วนตรงนี้ก็จะมีต้นสักต้นพะยูงมะค่าโมง แล้วก็ประดู่นะครับ ปลูกแบบระยะชิดห่างกันประมาณ เมตรครึ่งนะครับนี่ ส่วนนี้เป็นแปลงนี่ยกตัวอย่างครับ แปลงนี้จะปลูก พะยูงคู่กับสักทองนะครับ แต่ว่าจะปลูกห่างกันประมาณ3 เมตรนะครับ อันนี้คือต้นสักนะต้นสักก็จะสูงเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้ต้นสักอายุ 2 ปีครับสูงมากนะครับ ส่วนที่เห็นข้างหลังก็เป็นต้นพะยูงนะครับเนี่ย ถ้าปลูกห่างกันตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ คือพะยูงกับสักก็โตดีทั้ง2ต้นเลยนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่ปลูกชิดกันนะครับ ต้นพะยูงมันจะไม่ค่อยโต เพราะว่าต้นสักมันจะบังแสงแดดหมดนะครับนี่คือพะยูงอันนี้ปลูกห่างกันประมาณ 3-4 เมตรนะครับแต่พอปลูกชิดกันครับนี่พะยูงต้นเล็กเองนะครับต้นนิดเดียวเองนะครับ อายุเท่ากันนะครับ2 ปี แต่พะยูงตรงนี้จะไม่ค่อยโตนะครับ ซึ่งโดยปกติพะยูงนี่ถือว่าเป็นไม้ที่โตไวนะครับ แต่พอมาเจอต้นสักมันก็โตช้า เพราะว่าต้นสักมันจะสูงแล้วก็บังแดดนะครับ อันนี้นะท่านก็เลยอยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับทุกท่านนะครับ ว่าถ้าเราจะปลูกสวนป่า ในระยะชิดนะครับ หรือปลูกสวนป่าแบบผสมผสานเราก็ต้องดูด้วยว่า ถ้าเราเอาต้นไม้ที่โตไวใบใหญ่ ไปปลูกคู่กับต้นไม้ที่ โตช้านะครับ ก็จะมีผลทำให้ต้นไม้ที่โตช้านะครับ มันจะไม่โตเพราะว่ามันจะถูกต้นไม้ที่โตไวบังแสงแดดนะครับงั้นต้นสักก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่โตไวต้นสูงแล้วก็ใบเยอะใบหนาด้วยนะครับ ดังนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงในการเอาไปปลูกผสมกับต้นอื่นในระยะชิดนะครับ แต่ถ้าปลูกระยะห่างไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า มันโตได้อยู่ครับแต่ถ้าปลูกชิดกันเมื่อไหร่แล้วก็ต้นอื่นจะไม่ค่อยโตนะครับ ต้นสักจะโตไวมากนะครับ ในวันนี้ก็เลยพาท่านมาเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำสวนป่าด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่รักการปลูกต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ ต้นเล็กเนี่ยคือต้นพะยูงต้นมะค่าโมงแล้วก็ประดู่นะครับ ขณะที่ต้นสักนะครับนี่คือต้นสักโตไวมาก ต้นใหญ่ต้นสูงมากเลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นความรู้เกี่ยวกับการปลูกสวนป่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ